ขอท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำอธิบายในการปฏิบัติสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐาน ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พึงทราบความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราเจริญพระกรรมฐานและปฏิบัติในพระธรรมวินัย เมื่อว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเห็นว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นทุกข์ เกิดมาชาตินี้แก่แล้วก็ป่วยแล้วก็พลัดพรากจากของรักก็ตาย ในคำว่าตายนี่มันหาที่สิ้นสุดไม่ได้มันไม่สูญ ถ้าเราสร้างกรรมดีกรรมที่เป็นกุศล ก่อนที่จะตายจิตก่อกรรมที่เป็นกุศลเราก็ไปสู่สุคติ คำว่าสุคติก็หมายถึงว่าสวรรค์หรือพรหมหรือว่านิพพาน เป็นแดนของความสุข ถ้ากำลังใจเราชั่วเศร้าหมอง จิตใจ มีเรียกว่าจิตใจไม่ทรงไว้ในความดีคือจิตใจไม่เคารพในศีลห้าก็ดี หรือจิตใจมีความวุ่นวายในการอิจฉาริษยาก็ดีมีความเดือดร้อนที่ใจเศร้าหมอง ถ้าตายไปในขณะนั้นก็จิตก็ไปสู่ทุคติ ทุคติก็มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ในการที่เราจะเกิดในแดนของความสุขตั้งแต่พรหมสวรรค์ แดนปานกลางในกระแดนมนุษย์ในกระแดนที่มีความทุกข์เป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ในแดนต่างๆนี้ก็หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้อย่างสุคติคือสวรรค์และพรหม ถ้าเกิดเป็นพรหมและเป็นเทวดา หมดบุญวาสนาบารมีก็ลดลงลงมา เกิดเป็นคนก็ยังดีดีไม่ดีก็เลยไปเป็นนรกสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เมื่อการเกิดถ้าเราจิตของเรายังไม่บริสุทธิ์เพียงใดก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะแบบนี้หาเรื่องสุขสิ้นสุดไม่ได้ บางชาติก็เป็นสุขก็เกิดเป็นสวรรค์หรือพรหม บางชาติก็ประกอบด้วยความสุขและความทุกข์ทั่วกันคือเกิดเป็นมนุษย์ บางชาติก็เกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้นหาความสุขไม่ได้เลยมีทุกข์อย่างเดียว อันนี้พระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าเห็นว่าโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นจากการวนไปวนมาแบบนี้มีอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงทราบไว้สุขที่ไม่มีการวนอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย แล้วก็มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เจือปนเลยหาความหนักใจไม่เป็นไม่ได้และไปสู่นิพพาน เมื่อสมเด็จพระยิตมารทรงทราบอย่างนี้สมเด็จพระมหามุนีจึงนำระดับสูตรนี้มาสอนพวกเราเหล่าพุทธบริษัท เมื่อคนที่จะไปนิพพานได้จริงๆจะต้องมีประกอบไปแบบนี้คือหนึ่ง รู้จักบริจาคจากทานการกุศลจะเป็นการตัดโลภะความโลภ ไม่รู้จักการให้การสงเคราะห์แต่ไม่รู้จักการยื้อแย่งและขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่น การให้การสงเคราะห์ที่ว่าเป็นการตัดโลภะความโลภจิตเศร้าหมองและสะอาดหายไปจากความโลภ แล้วก็เรื่องการที่สองอารมณ์ตัดความโกรธ ความโกรธที่อย่างหยาบเขาตัดด้วยศีลห้าหรือศีลแปดหรือศีลสิบหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะว่าศีลที่ยังมีขึ้นได้ก็อาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร แต่ว่าตัดความโกรธอย่างกลางก็ใช้พรหมวิหารสี่หรือว่าศีลสี่ ตัดความโกรธอย่างสูงสุดก็อาศัยวิปัสสนาญาณร่วมด้วย รวมความว่าประการที่สองเราต้องหาทางตัดความโกรธอย่างหยาบให้ทรงศีลให้ได้การทรงศีลไม่ได้ความโกรธไม่หมดไปจะเป็นการยับยั้งความโกรธ ถ้าจิตจะยับยั้งความโกรธได้บ่อยๆไม่ช้าความโกรธก็จะลดตัวลง เราจะสามารถจะคุมอารมณ์ที่มีความผ่องใสไว้ได้ ในการเรียกปฏิภาณก็ต้องหนึ่งตัดความโลภออกจากใจ สองตัดความโกรธออกจากใจและก็สามตัดความหลงออกจากใจ การตัดความหลงนี่พระพุทธเจ้าแนะนำให้พิจารณาตามความจริง สิ่งที่เราหลงมากที่สุดเวลานี้ก็คือรูป จะเป็นรูปคนก็ดีรูปสัตว์ก็ดีรูปวัตถุก็ดีเป็นสิ่งที่เราหลงกันมาก หลงที่ว่ารูปคนสวยมีความสง่าผ่าเผยมีความต้องการในรูปคน หลงว่ารูปสัตว์สวยสดงามมีความสง่าผ่าเผยมีความต้องการในรูปสัตว์ และก็หลงในรูปของวัตถุว่ามีความสวยสดงดงามอย่างเครื่องประดับเป็นต้น แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เรียกว่าหลง เพราะว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดี ไม่มีความสวยจริง สิ่งที่เราเห็นว่าสวยในความจริงมันเป็นของหลอกตาที่เราถือภายนอก ภายในร่างกายของคนทุกคนเต็มด้วยความสกปรกโสมม มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดโสโครกที่สุด เพราะว่าด้วยร่างกายของคนจริงๆแล้วก็จะถือว่าส้วมเดินได้แต่ว่าส้วมจะสะอาดกว่า เมื่อส้วมมาแล้วขังของอย่างเดียวคือทิ้งสิ่งโสโครกอุจจาระและปัสสาวะ ร่างกายของเราได้ใส่ของสกปรกเข้าไปทุกวันหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงว่าไอ้การที่มองร่างกายคนว่าสวยนั้นเป็นการหลอกตัวเอง ไม่ได้ใช้ปัญญาที่พิจารณาความจริงว่าร่างกายของคนมันสะอาดหรือสกปรก ความสวยสดงามของร่างกายคนก็ดีของสัตว์ก็ดีของวัตถุก็ดีมันก็ดีแต่ใหม่ๆเวลาที่การงานเข้าไปเท่าไรความเศร้าหมองความทุกข์โทรมก็มีมาทุกวัน อย่างคนเห็นได้ง่ายความเป็นหนุ่มสาวก็สวยสดงาม เมื่อการผ่านวัยก็ไปความสึกหรอของร่างกายเหี่ยวแห้งก็ปรากฏเราก็ไม่ดูกัน เราก็ไม่จะไปดูแต่คนที่มีสภาพความตึงรั้งแต่คนแก่ไม่ดู นี่มันว่าเราก็หลอกตัวเอง ในเมื่อแก่มันก็จะหาที่สุดของความแก่คนนี้ก็หาไม่ความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายก็เกิดขึ้นกับร่างกายของคน ถ้าเราจะมองคนสวยก็ไปมองคนป่วย ป่วยหนักเท่าไรเราก็ไม่อยากมองเท่านั้นนั่นเป็นความจริง ถ้าในที่สุดคนนั้นเขาก็ต้องตายเราก็ตาย แล้วผมไม่เคยจำใจยังไม่ใช่พิจารณาหาความจริงว่ารูปไม่ใช่รูปคนก็ดีรูปสัตว์ก็ดีรูปวัตถุก็ดี มีสภาพทรงตัวคือเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ใหม่ๆมันก็สวยสดงดงามผิวพรรณผ่องใสสะอาดดี นานไปก็ไปทีทีความทรุดโทรมก็ยังปรากฏ นี่ความไม่เที่ยงมันเป็นอย่างนี้มันไม่เที่ยงแค่ทรุดโทรมอย่างเดียว แต่มีการป่วยไข้ไม่สบายปรากฏที่เราไม่ต้องการและในที่สุดก็ตาย ถ้าเราก็ไปหลงไหลใฝ่ฝันว่าร่างกายนี่มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา แต่ความจริงร่างกายนี้มันมีสภาพนั้นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น เรียกว่ากันไปจริงๆก็คล้ายกับบ้านเช่า บ้านเช่าหมดสัญญาการเช่าเมื่อไรเราก็ต้องไปชั้นใด ร่างกายนี้เราเกิดมาก็อำนาจตัณกิเลสตัณหาอุปาทานสั่งสมขึ้นคือของเลวสร้าง เมื่อของเลวสร้างเราอยู่กับความเลวแล้วก็ต้องมีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ แต่หมดสัญญาการอยู่เมื่อไรร่างกายมันก็พังเราคือจิต ที่อาศัยอยู่ในกายนี้ก็ต้องไปสู่ภพสู่ชาติส่วนแล้วแต่ความดีและความชั่วของเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่แนะนำมาทุกคนจงใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณเรียกว่ากันจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรคือยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริงเท่านั้นเอง คนเราที่ทุกข์อยู่เวลานี้ก็เพราะอาศัยการไม่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงชอบหลอกชอบลวงชอบหลอนใจและใจของตัวเอง ฉะนั้นการที่เจริญพระกรรมฐานให้ได้ดี ก็ต้องตัดสินใจตามที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสอน ก็เรา จะไม่ยอมรับนับถือคือไม่ยอมหลงไหลใฝ่ฝันในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดๆทั้งหมด พยายามค่อยๆลดจิตไปทีละน้อยละน้อยไม่ใช่วันเดียวจะตัดหมด ถ้ามันยังตัดไปไม่ได้จริงๆก็ตั้งใจไว้ว่าพิจารณาหาความจริงว่าร่างกายนี้มันไม่ดีตรงไหนบ้าง หาความไม่ดีมาเทศพบ เมื่อพบความไม่ดีก็คิดเป็นว่าชาตินี้เมื่อเกิดมีร่างกายก็มีไป มันจะกินก็ไม่กินมันจะนอนก็มันนอนมันจะหนาวก็หาเครื่องอุ่นมันห่มมันร้อนหาเครื่องเย็นให้มัน ถ้าร่างกายนี้พังอะไรแล้วร่างกายประเภทนี้เราไม่ต้องการมันอีก และเราก็ไม่ต้องการมนุษย์โลกที่ว่าโลกและคนโลกจุดที่เราต้องการมีจุดเดียวคือพระนิพพาน ถ้าตัดสินใจอย่างนี้ไว้ทุกวันทุกวันแล้วก็จะมองเห็นความโลภเป็นของสกปรก ความโกรธเป็นของสกปรกความหลงเป็นของสกปรกเป็นอยู่ที่หน้าสีสีเย็น ถ้าเห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีมีสภาพของความตกเป็นบ้างเราก็เบื่อหน่าย ถ้าเบื่อร่างกายเมื่อไรก็เป็นนิพพานเมื่อนั้น เหลือเวลาสามนาทีตอนนี้ไปขอแนะนำผู้ปฏิบัติใหม่ สำหรับท่านที่มาปฏิบัติใหม่ให้ตั้งใจตามนี้ เวลาที่นี่เราใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าทะทะ ในเวลาที่ภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ดีปล่อยใจตามสบายสบาย ไม่ต้องทำสมาธิให้สูงทำสมาธิเบาๆแบบสบายๆและก็ขณะที่ภาวนาอยู่รู้ลมหายใจก็ออกอยู่จงอย่านึกอยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งหมด ถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้ามันนี้ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นก็จิตมันสร้าง รักษากำลังใจเป็นปกติที่ว่าการที่ภาวนาอยู่ก็ต้องการให้จิตทรงตัว เมื่อจิตทรงตัวแบบเบาๆที่เรียกว่าอุปจารสมาธิอารมณ์ก็เป็นทิพย์ เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์เกิดขึ้นจะเห็นภาพที่เป็นทิพย์หรือจะได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ ทีนี้การเห็นการรู้เนี่ยการเห็นนี่ก็มาจากคำว่าทิฏฐิปัญญา ทิฏฐิปัญญานี้ไม่ใช่แปลว่าลูกตาเป็นทิพย์ แปลญานี้ก็แปลว่ารู้แปลว่ามีความรู้ทางใจคล้ายตาทิพย์ เหมือนกับที่บรรดาท่านทั้งหลายนั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็ถามว่าบ้านของท่านมีรูปร่างลักษณะยังไงทุกคนตอบได้หมด บ้านของท่านทาสีหรือเปล่าท่านตอบได้บ้านของท่านมีรูปร่างทั้งสีสันวันนะทรงคนแบบไหนเป็นสีหรือเป็นไม้ก็ตอบได้ที่ตอบได้โดยท่านนั่งอยู่ที่นี่ท่านไม่ได้เห็นบ้านของท่าน แต่ว่าใจมันรู้ ข้อนี้มีประมาณชั้นใด แม้ชุติยคุยาอย่างนั้นการอันดับแรกให้ยานยาที่สุดมันรู้จักใจมีความรู้สึกถูกต้อง ถ้าสมาธิดีขึ้นการตัดอารมณ์ดีขึ้นก็จะเห็นภาพภาพจะปรากฏจะไม่ชัดเจนนะ ถ้าการตัดสินใจนั่นแน่วแน่ว่าการเกิดเป็นทุกข์จริงแก่เป็นทุกข์จริงตายเป็นทุกข์จริงการพบทราบของรักของชอบใจเป็นทุกข์จริง เราไม่สนใจกับร่างกายนี้เมื่อไหร่มันนั้นภาพยังจะแจ่มใสมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ทราบตามนี้ และก็ขณะที่ภาวนาวิญญาณเห็นญาณอยากเห็นนะ ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นไปได้หรือไม่ได้วันนี้ก็เป็นเรื่องไม่เป็นเวลาที่ผู้แนะนำเข้าไปแนะนำท่าน ตอนนี้ไปจะหยุดคำแนะนำสักครู่หนึ่ง ถ้าบังเอิญมีสิ่งวิญญาณคลิกขึ้นมาอย่าเพิ่งลืมตา นั่นเป็นเวลาที่ผู้แนะนำจะเข้าไปแนะนำท่านถึงหน้าของท่าน ทุกคนและปรากฏว่ามีคนไปนั่งข้างหน้าเวลานั้นให้หยุดคำภาวนาเสีย และก็ไม่สนใจกับลมหายใจก็ออกปล่อยใจสบายๆแล้วหลังจากนั้นถ้าคนผู้แนะนำเขาแนะนำได้ยังไงตัดสินใจไปตามนั้น หมายความว่าอะไรเป็นทุกข์คนไม่ทำอย่างนี้ว่าทุกข์จริงๆอะไรเป็นสุขก็จิตใจใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณาสุขจริงไหมถ้าสุขจริงแล้วก็บอกว่าสุข แล้วต่อที่ไม่ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับท่านคนใหม่ก็มารู้ลมหายใจเขาออกหายใจเข้าในวันละมาหายใจออกในภาทะ สำหรับท่านที่ปฏิบัติได้แล้วอันดับแรกต่อมาวันนี้เป็นอันดับที่สอง คือจะพาท่านแนะนำท่านไปเที่ยวกันแต่นิพพานพรหมโลกและไปสวรรค์ชนะพยายมในนรกแดนเสด็จสุรกายทุกคนในตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนให้รวบรวมกำลังใจใช้คำภาวนาตามที่กล่าวมาแล้ว และใจจับพระรูปประสงค์ขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ชัดเจนแจ่มใส ถ้าทำได้อย่างนี้การท่องเที่ยวเป็นผู้ต่างๆท่านจะคล่องแคล่วมากถ้าตอนนี้ไปเขาต้องท่านเริ่มปฏิบัติได้